ครับสวัสดีครับนักเรียนวันนี้เราจะ เรียนรู้เกี่ยวกับ พุทธประวัติ นะครับ เราจะรู้ว่าพุทธประวัตินั้นมีความหมายว่าอย่างไรนะครับ นักเรียนเราเริ่มเรียนกันเลยนะครับ ครับสวัสดีครับนักเรียนนะครับวันนี้ เราจะเรียนในเรื่องของพุทธประวัติ นะครับ ก่อนอื่นเลยครับนักเรียนครับ วันนี้ เราต้องเข้าใจความหมายของพุทธประวัติซะก่อนนะครับ เอ่อพุทธประวัตินี้คือประวัติความเป็นมาของพระพุทธเจ้า นะครับประวัติความเป็นมาของพระพุทธเจ้า นะครับจากประวัติเขาบอกเมื่อประมาณ สามพัน กว่าปีมาแล้ว สามพัน ปีมาแล้วนะครับซึ่งเราเกิดไม่ทันแน่นอนครับเราเต็มที่ก็ร้อยปีก็แย่แล้วนะครับ สามพันปีมาแล้ว ได้มีเมืองเมืองหนึ่งมีชื่อว่ากรุงกบิลพัส นะครับตั้งอยู่ในอาณาจักรของชมพูทวีป นะครับ มีพระมหากษัตริย์มีพระนามว่า พระเจ้าสุโธทนะ นะครองกรุงกบิลพัสอยู่นะครับโดยมีพระมเหพระมเหสี มีพระนามว่าพระนางสิริมหามายา นะครับ เอ่อพระนางสิริมหามายานี้นะครับ เมือง พระนางอยู่ที่กรุงเทวทหะเป็นเมืองเดิมของพระนางนะครับพอตอนหลังเนี่ยได้มาอภิเษกสมรสนะครับ กับพระเจ้าสุโธทนะก็เลยมาอยู่ที่กรุงกบิลพัสนะครับที่ครูสอนชี้นี่อยู่นะฮะกรุงกบิลพัส เมื่อสมรสแล้วอภิเษกสมรสแล้ว พระองค์ก็ทรงมีพระครรภ์พระครรภ์คือท้องครับ ตั้งท้อง โดยปกติก็เก้าเดือนนะคนเหล่านี้ เอ่อตามเมื่อท้องแล้วตามหลัก ของอินเดียเนี่ยเขาบอกว่าเมื่อผู้หญิงท้องเนี่ยจะต้องเดินทางกลับไปคลอดยังบ้านเกิดเมืองนอนของบ้าน ตัวเอง คือพระนางสิริมหามายาก็ต้องเสด็จไปกลับไปยังกรุงเทวทหะเพื่อไปคลอดบุตร จึงขออนุญาตจากพระสวามีพระสวามีคือ พระเจ้าสุโธทนะนะครับเข้าใจนะลูกนะ ระหว่างทางก็เกิดประสูติพระราชโอรสประสูติบอกว่าเกิด พระราชโอรสเป็นผู้ชายนะ พระราชโอรสคือผู้ชาย ซึ่งตรงกับวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหก นะครับพระองค์พระนางจึงเสด็จกลับ มายังกรุงกบิลพัสดังเดิมนะครับ ต่อไปนะครับ เมื่อพระองค์ ประสูติพระราชโอรสได้ห้าวัน นะครับ พระเจ้าสุโธทนะ ก็ ทรงเชิญพราหมณ์ หนึ่งร้อยแปดคนมาประชุมเพื่อ จะขนานนามตั้งชื่อ นะครับหนึ่งร้อยแปดคนนะครับที่มานะครับ แล้วก็คัดเหลือ เพียงแปดคนตั้งชื่อว่าสิทธัตถะ สิทธัตถะแปลว่าผู้สำเร็จตามความประสงค์ นะครับแปลว่าผู้สำเร็จตามความประสงค์ นะครับพราหมณ์ทั้งแปดก็เลยมีการทำนายจากพุทธลักษณะพุทธลักษณะคือ รูปร่างของ เจ้าชายสิทธัตถะ โดยทำนายออกเป็นสองในนะครับ สองในหรือสองข้อในแรกคือ พระองค์ จะเป็นจักรจักรพรรดิที่ยิ่งใหญ่เมื่อเติบโตมานะครับส่วนข้อที่สองคือพระองค์ต้องผนวดผนวดคือบวชแน่นอนเป็นศาสดาเอกของโลก แต่มีเพียง คนเดียวนะครับ พราหมณ์องค์องค์เดียวที่ ตอบ เพียงในเดียวคือพระอัญญาโกณฑัญญะว่าจะต้องออกบวชเป็นศาสดาเอกของโลกอย่างแน่นอน นะครับ นี่ก็มีการห้อมล้อมนะฮะพราหมณ์ต่างๆมารุมล้อมกันเพื่อทำนายพุทธลักษณะของสิทธัตถะนะครับ ครับหลังจากนั้น เมื่อเจ้าชายสิทธัตถะนะฮะ ประสูติได้เจ็ดวัน แม่พระนางสิ สิริมหามายานีเป็นแม่นะครับก็สิ้นพระชน แปลเป็นไทยคือตาย เจ้าชายสิทธัตถะจึงได้รับการดูแลการเลี้ยงดูจากพระนางประชาบดีโคตมี ซึ่งมีศักดิ์เป็นน้องสาวของพระนางสิริมหามายาครับ นะ พระนางประชาบดีโคตมีเถรีนะครับเป็นศักดิ์เป็นน้องสาวของพระนางสิริมหามายา เลี้ยงดูแลเป็นอย่างดีเมื่อ เจ้าชายสิทธัตถะ มีพระชนมายุคือมีอายุนะฮะเจ็ดพรรษาหรือเจ็ดปีนะครับพระบิดา ก็เลยส่งเข้าเรียนที่โรงเรียน สำนักหนึ่งที่มีชื่อว่าสำนักครูวิศวามิตร ให้ศึกษาศิลปวิทยา ศึกษาศิลปวิทยาก็คือเรียนเกี่ยวกับ การเมืองการปกครองการสู้รบการใช้อาวุธต่างๆจนเจ้าชายสิทธัตถะเนี่ยมีความรู้ เรียนเก่งมากด้วยความรวดเร็วรวดเร็วจึงจบสิ้น ที่อาจารย์ให้ความรู้ทั้งหมด หลังจากนั้นเมื่อเจ้าชายสิทธัตถะอายุได้สิบหกพรรษา พระองค์ทรงอภิเษกสมรสอภิเษกสมรสคือแต่งงานนะครับแต่งงานแต่งงานกับพระนางสิริมหามายา พระนางสิริมหามายามีชื่อชื่อนะครับนี่อยู่ตรงนี้นะลูกนะ ยะโสธรา ชื่อเดียวกันนะครับชื่อแรกชื่อพิมพาหรือพระนางยะโสธรา นะครับ เมื่อมีอายุได้ยี่สิบเก้าพรรษา แต่งงานสิบหกนะฮะพออายุท่านได้ยี่สิบเก้าพรรษามีพระราชโอรสองค์หนึ่ง มีนามว่าลาหุน ลาหุนนี่แปลว่าบ่วงนะลาหุนลาหูลาบ่วงของข้าเกิดขึ้นแล้ว นะครับนี่คือประวัติ เนี่ยที่ครูสรุปมาสั้นๆนะฮะนักเรียนได้เรียนรู้กันนะครับ สำหรับชั่วโมงนี้ก็ จบ เรื่องประวัติ พุทธประวัติเพียงแค่นี้นะครับ พบกันชั่วโมงหน้าชั่วโมงนี้สวัสดีครับ